สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ค่ะ ก็ได้เวลาสวดมนต์ไหว้พระนะคะ หลังจากนั้นก็จะได้นั่ง เอ่อ สมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิต่อค่ะ นะคะ เราก็มาเริ่มสวดมนต์กันเลยค่ะ ตอนนี้สาวดำก็อยู่ที่สวนธรรมนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มาตาปิตุคุณังอะหังวันทา มิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังอะหังวันทามิ โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดตรัสสอนดีแล้ว สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว ตัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพร้อมด้วยพระธรรมพร้อมด้วยพระสงฆ์ อิเมหิสกการเรหิยะถาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามา ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ที่ยกขึ้นแล้วตามสมควร สาธุโนพันเตภควาสุกิระปรินิพุโต ปี พระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วขอได้ทรงกรุณาโปรดเถิดปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา ขอได้มีน้ำพระทัยอนุเคราะห์แก่หมู่ชนที่เกิดมาในภายหลัง อิเมสกการเรทุกขตาปันนาการปูเตปฏิคันหาตุขอจงทรงรับเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้อันเป็นบรรณาการของคนยาก อัมหากังทีกรตังหิตายะสุขายะ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทินอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสา มิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามา มิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ หันธรรมยัง พุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมการังกะโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกะโรมาเส ตังโคปานาภควันตังเอวังกัลยาโนกิติสัพโทอภุคโต ก็จิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภควาเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสา นังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภาควาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ หันธรรมยังพุทธาภิกิติงกโรมาเส พุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณมีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น สุธาพิยานกรุณาหิสมาคตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์ โพเทสิโยสุชนะตังกะมะลังวสูโร พระองค์ใดทรงกระทำ <coughs> พระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน <coughs> ดุจอาทิตย์ทำบัวให้เบิกบาน วันทามหังตมรนังศิรสาชิเนนทังข้าพเจ้าไหว้พระชินสีผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว พุทโธโยสัพพปานีนังสารนังเขมมุตตมังพระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายปะธมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนังข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล่าว พุทธสาหัสมิทาสีวะพุทโธเมสามิกิสโร พระพุทธเจ้าเป็นทาส สารู้หนอรู้หนอ รู้หนอ ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าพุทโธทุกขสะคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า พุทธสาหังนิยาเทมิสรีลันชีวิตันจิทังข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันทันตีหังจริสามิพุทธเสวสุโพธิตัง ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่จักประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้านาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังสารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัตเคนะวะเตยังสตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาพุทธังเมวันธมาเนนามานายะยังบุญยังปสุทังอิทะ ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สเพปิอันตรายาเมมเหสูงตัสสะเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายาวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมายายังกรรมหน้าตีเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหาจุอัตยันตังขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นกาลันตะเรสังวริตุงวพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกะโรมาเสสวาคาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ หันธรรมยังธรรมาภิกิติงกะโรมาเส สวากขาตตาทิคุณโยควเสนเสยโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณคือความดีที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมัคคปากปริยัติวิโมกขเพโท เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพานธัมโมกุโลกปตนาตถะทาริทารีเป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรมจากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันทามหังตมหะรังวรธรรมเมตังข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้นอันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด ธัมโมโยสัพพปานีนังสารนังเขมมุตตมังพระธรรมใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหังข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น <coughs> อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล่าวธัมมัสสาหัสมิทาสีวะธัมโมเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าไหว้พระธาตุ ข้าพเจ้า รู้หนอ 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 ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรมพระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า ธัมโมทุกขสาคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ธัมมัสสาหังนิยาเทมิสรีลันชีวิตันจิทังข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม วันทันติหังจริสามิธรรมเสวสุธรรมตังข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่จักประพฤติตามซึ่งความเป็นซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรมนาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังสารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัคเคนะวเตยังสตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมังเมวันทมาเนนะมานายะยังบุญยังปสุทังอิทะ ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระธรรมได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สเพปิอันตรายาเมมเหสูงตัสสะเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายาวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีธัมเมกุกัมมังปะกะตังมายายังกรรมหน้าตีเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรมธัมโมปฏิคันหาจุอาจยันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นกาลันตะเรสังวริตุงวธรรมเมเพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป